สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ดราม่า ถกสนั่นถึงโตโน่ ชาวเน็ตถกสนั่นในโพสต์ล่าสุดของโตโน่ ปมแตงโมพลัดตกน้ำ ต่างภาวนาขอให้ปลอดภัยและพบไวๆสำหรับประเด็นการพลัดตกน้ำกลางเจ้าพระยาของแตงโมนิดา ที่ตอนนี้ล่วงเลยมาเป็นระยะเวลา สิบสอง ชั่วโมงแล้ว ยังไร้วี่แวว เจ้าหน้าที่และคนดังในวงการบันเทิงหลายคนก็ต่างลงพื้นที่ช่วยค้นหาอย่างต่อเนื่อง แต่ล่าสุดเกิดดราม่าจนได้ในโพสต์อินสตาแกรมล่าสุดของโตโน่ภาคิน อดีตแฟนของแตงโม ที่โตโน่นั้นโพสต์ภาพรถมอเตอร์ไซค์บุบจากฝีมือ บูโดวิ่งชน แต่งานนี้นอกจากหลายคนจะคอมเมนต์ตรงประเด็น ก็เจอชาวเน็ตหลายคนถกสนั่นเรื่องแตงโมในโพสต์นี้ ที่บอกกันว่า พวกที่มาเม้นให้พี่โตโน่ไปช่วยพี่แตงโมคือ พวกแกเป็นอะไรกันอะถึงจะว่ายน้ำเก่งแค่ไหนแต่นั่นแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ แล้วอีกอย่างแกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งให้เขาทำตามใจแก ปล่อยไปเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เหอะ ให้เกียรติพี่เขาด้วย อย่ามาทำตัวไร้มารยาทในพื้นที่ส่วนตัวของพี่เขาเลย มาเม้นในไอจีเขาก็เรื่องเขาดีกว่านะคะ อย่ามาทะเลาะกันในนี้เลย เขาจะรู้สึกไม่รู้สึกมันเป็นสิทธิ์ของเขา จะช่วยไม่ช่วยเรื่องของเขาค่ะ เราไปห่วงคุณแตงโมในไอจีคุณแตงโมดีกว่าค่ะ เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ระดมกันหาสุดแรงอยู่แล้วค่ะ ขอพูดหน่อยนะคะ คนในเมนที่บอกเรื่องแตงโม คือโตโน่กับแตงโมเลิกกันไปนานแล้ว พวกแกจะเอาอะไรอีก เกรงใจแฟนใหม่โตโน่บ้างก็ได้นะคะ ถ้าพี่นิชามาเห็นจะรู้สึกยังไงคะ เพราะถ้าเราเป็นแฟนใหม่ของโตโน่เราก็ไม่โอเคค่ะ กับการที่คุณพูดถึงแฟนเก่าของแฟนเรา บางคนมีทุกอย่างยกเว้นมารยาทจ้า ว่ายน้ำเก่ง เกี่ยวอะไรกับให้ไปช่วยค้นหา งง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ